เสพติดการดูหนังโป๊ควรแก้ไขอย่างไรครับ
อ๋อ สมัยก่อนเราพูดถึงผู้หญิงว่าผู้หญิงไปถึงดวงดาวด้วยตนเองดีกว่าที่ผู้ชายทำเดี๋ยวนี้โลกมันกลับครับเราพบว่าผู้ชายไม่ใช่ส่วนหนึ่ง ผู้ชายส่วนใหญ่ ชอบดูรูปโป๊ชอบดูคลิปโป๊ชอบดูหนังโป๊เพราะดูง่าย เวลาดูเสร็จแล้วมันก็กระตุ้นเร้าอารมณ์อยากปฏิบัติการเพราะว่า ขุนศึกมันพร้อมรบ แล้วหลังจากนั้นมันก็มักจะหักห้ามใจไม่อยู่ เมื่อหักห้ามใจไม่อยู่ก็ออกสู่สงครามซึ่งตัวเองเป็นทั้งผู้ชนะสิบทิศเพราะว่าศัตรูสู้ไม่ได้ เราก็สู้แบบใจที่เราอยากสู้ทีนี้อีเวลาที่ใจที่เราอยากสู้ก็คืออีตอนที่พวกเธอดูหนังโป๊และพวกเธอช่วยตัวเองพวกเธอก็มีความรู้สึกจะมีคนมาแอบดูเธอเดี๋ยวคนมาเห็นแล้วจะทำยังไงเดี๋ยวจะเป็นไงงั้นพวกเธอก็ต้องรีบปฏิบัติการให้เร็วที่สุดเท่าที่เราได้ จึงเป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายยุคปัจจุบันเป็นโรคหลั่งเร็วนะครับน้องๆผู้หญิงให้ทำใจไว้ว่าในอนาคตจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเรามันจะเป็นพวกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะครับเพราะว่ามันเคยชินกับการช่วยตัวเองครับ นะ ต่อไปทำไปเรื่อยๆมันได้ดังใจไหม มันเป๊ะตามตำรามันมีรูปผู้หญิงที่อยากได้ไม่เหมือนแฟนบางวันโดนแฟนด่าบางวันแฟนไม่ให้เข้าห้องบางแฟนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ปัญหาใหญ่ของชายชาตรียุคปัจจุบันนอกจากหลังเร็วแล้วยังชอบช่วยตัวเองดูหนังโป๊ครับจริงลูกพยายามถ้าเป็นอยู่พยายามออกจากหนังโป๊ให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้นะเพราะผู้หญิงจริงๆเขารออยู่นะครับเป็นปัญหาจริงครับขอบคุณที่ถาม นี่ก็ถามว่าพวกหมอหมอทั้งหลายเขาจะรักษาอย่างไรหมอก็บอกรักษาไม่ได้ เพราะว่าเป็นรสนิยมส่วนตัว
รักคืออะไร